สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกันคอนนิว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คอนนิว
พบกับดิฉันปีใหม่กัญชพรเกิดเมืองเล็ก
และดิฉันพระเพลงสุทธิดาคงบุญ วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้พวกเราจะมาแบ่งความความรู้แก่เยาวชนไทย วันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องอะไรกันคะปีใหม่
วันนี้เรามาให้ความรู้เรื่องความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ในการรักษาโรคกันดีไหมคะพระเพลง
อ่าดีเลยค่ะปีใหม่
งั้นเรามาเริ่มกันในหัวข้อแรกเลยนะคะ การตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง เป็นการตรวจหัวใจที่ใช้คลื่นเสียงความถี่สูง ถูกส่งออกมาจากผลึกแร่ชนิดพิเศษในการสร้างภาพ ซึ่งสามารถทำให้เห็นภาพการทำงานของหัวใจ การบีบคลายตัว การไหลเวียนของเลือดผ่านช่องหัวใจ รวมถึงการทำงานของลิ้นหัวใจด้วยค่ะ ซึ่งประโยชน์ของการตรวจหัวใจด้วยคลื่นความถี่สูงนะคะ จะช่วยทราบข้อมูลขนาดของหัวใจในห้องต่างๆ อัตราการวัดบีบตัวของหัวใจ วัดความเร็วและแรงดันในจุดต่างๆของหัวใจ สามารถตรวจวิเคราะห์โรคหัวใจชนิดต่างๆได้ เช่น โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด โรคกล้ามเนื้อหัวใจตาย โรคลิ้นหัวใจผิดปกติ และโรคที่เกี่ยวกับเยื่อหุ้มหัวใจค่ะพระเพลง
ค่ะ ต่อกันที่การเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเพื่อรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม ข้อเข่าเสื่อมเกิดจากที่กระดูกอ่อนผิวข้อเข่าสึกหรอ และเสื่อมลงอย่างช้าๆ ทำให้เกิดอาการปวด บวม ข้อยึด มีเสียงดังในเข่าและเข่าผิดรูป ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน การรักษาด้วยการเปลี่ยนข้อเข่าเสื่อม เป็นทางเลือกสำหรับผู้ป่วยที่มีข้อเข่าเสื่อมรุนแรงและไม่ตอบสนองต่อวิธีการรักษาอื่น แพทย์จะทำการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม การฟื้นตัวหลังผ่าตัดนะคะ ผู้ป่วยจะต้องพักฟื้นในโรงพยาบาลประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน และสามารถเริ่มเดินได้โดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าช่วย หากบริหารกล้ามเนื้อต้นขาได้ดี ภายใน สามถึงหก เดือน ค่ะ ต่อกันที่การล้างไต ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังด้วยเครื่องไตเทียม
ค่ะพระเพลง การล้างไตหรือการบำบัดทดแทนไต เป็นวิธีกำจัดของเสียออกจากร่างกายของผู้ป่วยไตวาย โดยจะมีสองวิธีหลักนะคะ หนึ่ง การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เป็นการนำเลือดของผู้ป่วย ผ่านเข้าเครื่องไตเทียม เพื่อกรองของเสียออก แล้วนำเลือดที่ผ่านการกรองแล้วกลับเข้าสู่ร่างกาย ควบคุมความสมดุลของน้ำและเกลือแร่
ค่ะ ต่อกันที่วิธีการล้างช่องท้อง เป็นอีกวิธีหนึ่งในการกำจัดของเสียออกจากร่างกาย ซึ่งทั้งสองวิธีนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อกำจัดของเสีย และรักษาระดับความดันโลหิตให้เป็นปกติในผู้ป่วยไตวายเรื้อรังค่ะ
ในช่วงต่อไปเชิญพบกับเชนสกลวัฒน์ช่อระชู
และสุกัสภัทรมาศบุญแก้วนะคะ
ซึ่งวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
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 วันนี้พบกับดิฉันเชน เชนสังวัชรชูค่ะ
และดิฉันซูกัส พัทรมาศบุญแก้วในรายการกันคอนนิวค่ะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะนำมาพูดกันในวันนี้ คือความเจริญก้าวหน้าทางด้านการแพทย์ในการฟื้นฟูสุขภาพ ซึ่งมีสามหัวข้อด้วยกันค่ะ หัวข้อแรกจะเป็นในส่วนการทำฟันเทียมหรือฟันปลอม หัวข้อที่สองจะเป็นการทำขาเทียม และหัวข้อสุดท้ายคือการฟื้นฟูเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิด โดยเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ จะเป็นการทำฟันเทียมหรือฟันปลอม การทำฟันเทียมหรือฟันปลอม เป็นเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ที่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพช่องปากสำหรับผู้ที่สูญเสียฟันแท้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ซึ่งช่วยให้สามารถเคี้ยวอาหารได้สะดวกขึ้น และเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ที่ประสบปัญหาการสูญเสียฟัน
และอย่างต่อมาค่ะคือการทำขาเทียม มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตามพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อผลิตขาเทียมคุณภาพดีให้กับผู้พิการขาขาดที่ยากไร้โดยไม่คิดมูลค่าและไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนานั่นเองค่ะ โดยมูลนิธิได้พัฒนาเทคโนโลยีการทำขาเทียมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การคิดค้นเครื่องยกตัวผู้ป่วยสำหรับการทำเบ้าขาเทียมเหนือเข่า และตู้อบพลาสติกรังสีอินฟราเรด ซึ่งช่วยให้สามารถผลิตเบ้าขาเทียมจากแผ่นพลาสติกได้รวดเร็วขึ้นมากเมื่อเทียบกับวิธีการเดิมค่ะ
โดยหัวข้อต่อไปจะเป็นการฟื้นฟูตัวเซลล์ด้วยเซลล์ต้นกำเนิด และจะพบได้กับข้าวหอม ข้าวหอมอิสราพรอาจสมัย ในช่วงข่าวหน้าด้วยกันนั่นเองค่ะ
วันนี้พวกเราเราสองคนขอตัวลาไปก่อน
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันข้าวหอมอิสราพรอัศมัย โดยวันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องการฟื้นฟูเซลล์ด้วยเซลล์ต้นกำเนิดค่ะ เซลล์ชีวิตเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการซ่อมแซมและฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมสภาพในร่างกายค่ะ เพื่อชะลอความเสื่อมและความชรา และฟื้นฟูภูมิชีวิต โดยใช้หลักการเซลล์ซ่อมเซลล์ ซึ่งประกอบด้วยโปรตีนเปปไทด์ในเซลล์ มีการศึกษาพบว่าการใช้สารเปปไทด์ชีวภาพ สามารถช่วยเพิ่มการแบ่งเซลล์และการแบ่งเซลล์ของมนุษย์ได้มากกว่าเดิม สี่ถึงหก ล้านครั้งค่ะ ทำให้ช่วงอายุของคนเรายืนยาวและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ